เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมสุดสยาม ชั้นหนึ่ง เทศบาลเมืองเบตง นายกิติพล เปรมรัชชานนท์ ปลัดอาวุโสอำเภอเบตง พร้อมด้วยนายสกุล เล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง คณะผู้บริหาร บุคลากรเทศบาลเมืองเบตง และผู้อำนวยการโรงเรียนในอำเภอเบตง สิบสี่ แห่ง ร่วมประชุมชี้แจง การขับเคลื่อนโครงการวิจัย พัฒนาพื้นที่ตัวแบบเมืองแห่งการเรียนรู้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในบริบทเมืองชายแดน เทศบาลเมืองเบตง จังหวัดยะลา โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ซึ่งสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมหาวิทยาลัยพะเยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์สวพร จันทรสกุล และคณะผู้วิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมชี้แจงแผนการดำเนินโครงการวิจัยเพื่อพัฒนาพื้นที่ตัวแบบเมืองแห่งการเรียนรู้ตามกรอบแนวคิดที่กำหนดไว้ โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบนิเวศการเรียนรู้ รวมไปถึงมุ่งเน้นการระดมทรัพยากรและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของเมือง และอยู่บนพื้นฐานทุนวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพของคณะทำงานนักจัดการเมือง หรือกลไกเชิงโครงสร้างที่ขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้เป็นหน่วยงานการจัดการพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งเพื่อเชื่อมประสานกันเป็นเครือข่ายนักจัดการเมืองในการขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันข้ามพื้นที่และสามารถเป็นพื้นที่ตัวแบบที่ขยายผลต่อไปได้เพื่อเชื่อมโยงพื้นที่การเรียนรู้ให้เป็นเส้นทางการเรียนรู้ในเมืองบนพื้นฐานทุนวัฒนธรรมรวมทั้งอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาจากทุนทางวัฒนธรรมเมืองเบตงจังหวัดยะลาและการสื่อสารสร้างการรับรู้สู่สาธารณะโดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้รับประโยชน์เป็นนักเรียนเด็กและเยาวชนทั่วไปในพื้นที่ไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คนเด็กและเยาวชนที่อยู่ในครัวเรือนยากจนเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาหรือเป็นผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางทางสังคมหรือกลุ่มเสี่ยงตามบริบทพื้นที่ชายแดนจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คน